สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมครูสอับดุลลาฮิมในช่องบัง303 Gamer นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้คำสั่งทับ kill นะครับ เป็น part ที่ 2 แล้วก็เราจะมาใช้คำสั่งทับ kill แบบ kill เฉพาะ item นะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยผมก็สอน kill item แล้วแต่คือมัน kill แบบไม่เลือกนะครับ มัน kill ทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูโยนของไปนะอ่ะสักประมาณนี้นะผมโยนของประมาณนี้ไปนะแล้วผมจะลอง kill แบบคลิปที่แล้วให้ดูนะว่าผม kill ยังไงก็คือ ผมบอกว่าคลิปที่แล้วคือถ้า kill item ก็คือ K I L L เว้นวรรค at E อันนี้ก็จะเป็นการ kill item แบบง่ายที่สุดนะครับ แล้วกดถัดไปเลยปุ๊บ ไม่ใช่อย่างนี้ เดี๋ยวก่อน กดถัดไปสิ เอ้า อะไรวะ เอาใหม่ใหม่ครับ ทับ K I L L เว้นวรรค at แล้วก็ E แบบนี้นะครับ แล้วกดไปเลยปุ๊บ โอเค เมื่อกี้คำสั่งมัน bug นะไม่ต้องสนใจนะครับ ซึ่งการ kill แบบนี้สังเกตนะ คือมัน kill ไม่เลือกนะ มัน kill ทั้งหมดเลย item เมื่อกี้คือมัน kill หมดเลย แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ kill วง kill วัวอะไรหมดเลยนะครับ คือหายหมดนะครับ item มันไม่เลือกนะครับ รอบนี้เนี่ย ผมจะมาสอน kill เฉพาะ item นะ สมมุติว่าผมอยากจะ kill แบบขนแกะ คือจะเอาเฉพาะขนแกะนะครับ เนื้อแกะกันเฉพาะเนื้อแกะอะไรอย่างงี้
ผมได้เซิร์ฟเบสวอลใหม่แล้ว
เออ เกี่ยวอะไรกับเบสบอลวะคลิปเนี้ย โอเคขั้นแรกต้องมาเสก command block กันก่อนนะครับ ก็พิมพ์เลยครับ ทับ G I V E เว้นวรรค at
ผมว่ามีสิ่งที่น่ากลัวกว่า สั่ง kill อีก
A N D ขีด
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่า
อะไร
สิ่งที่น่ากลัวกว่านั่นคำสั่ง kill คืออะไร
อ่ะ
เสียงคุณอะโคตรใหญ่
เออ ช่างมันเถอะ ต่อไปนะครับ ผมจะลอง test ให้ดูสัก 3 อันแล้วกันนะครับ ก็วาง command block ไป 3 อันแบบนี้ อ่ะ โอเค แล้วเรามาดูขั้นตอนการพิมพ์คำสั่งหน่อยนะครับ ซึ่งคำสั่งมันจะยาว มันก็ยาวไหมก็ยาวพอเหมือนกันนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ จริงๆ ตอนนั้นเราต้องพิมพ์ว่าทับด้วยใช่ไหมในช่องแชทนะครับ แต่ว่าถ้ามาใส่ใน command block นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่คำว่าทับก็ได้นะครับ ก็เขียนไปเลย K I L L นะครับ เว้นวรรค at E อันนี้ผมจะมาสอน kill item นะ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ หรือใครที่จำไม่ได้ก็จดแล้วกันนะ โอเค แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ T Y P E T Y P E โอเค แล้วก็เท่ากับ I T I T อะไรวะ I T E M อ่ะ โอเค แล้วก็นี่ครับ คอมมานะครับ เนี่ย คอมมาตัวนั้นเออ นั่นแหละ ใส่ไปอันเดียวนะครับ เฉพาะอันเดียวเท่านั้นนะ โอเค แล้วก็ N A M E N A N A M E นะครับ อย่างนี้ แล้วก็โอเอนี่ครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยคือให้คุณนะครับ ใส่เป็นเนี่ย สัญลักษณ์เนี่ย เนี่ยครับ ปึ๊บ เป็นหนึ่งอันนะครับ เนี่ย อันนี้นะ นี่นะ หนึ่งอันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็จะ kill อะไรครับ คุณจะ kill อะไรก็ใส่ชื่อไปนะครับ ต้องใส่เป็นคล้ายๆลักษณะเลข 9 และแบบเลข 9 คว่ำอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้นะ ปึ๊บ ใส่ไปก่อน หลังจากนั้นคุณถึงเขียนชื่อได้นะครับ คุณจะเขียนว่าอะไรดี เขียนว่า อ่ะ ผมเอาเป็น TNT แล้วกันนะ อ่ะ QTNT นะครับ Kill Item TNT เนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยไอสัญลักษณ์นี้เหมือนเดิมนะครับเลข9เนี่ยนะคล้ายๆเลข9ผมเรียกว่าเลข9เลข9คว่ำแล้วกันนะเลข9คว่ำสองตัวนะครับสัญลักษณ์เนี้ยแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคนี่วงเล็บปิดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ออกได้เลยครับ โอเคผมขอเช็คคำสั่งก่อนนะเราทวนคำสั่งด้วยนะครับทับ k l เว้นวรรค @e วงเล็บเปิด type นะครับเท่ากับ t item นะครับแล้วก็คอมมานะครับ name เท่ากับแล้วก็สัญลักษณ์คล้ายๆเลข9สองตัวนะครับ แล้วก็ชื่อแล้วก็สัญลักษณ์คล้ายๆเลข9แล้วก็วงเล็บปิด อ่ะโอเคเซตเช้าก่อน แล้วก็เราจะลองกดคำสั่งให้ดูนะครับแล้วก็เอาตุ่มมาด้วยนะครับ ตุ่มกดย่อวางแบบนี้ อ่ะแล้วก็ผมจะเอา TNT ออกมาโยนดูนะว่ามันจะ kill ไอ TNT ผมไหม TNT อยู่ไหนวะ นี่นี่ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยสักสามกองแล้วกัน แล้วก็โยนปุ๊บแล้วกดแวบหายเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองโยนปนๆกันนะ แล้วดูซิว่ามันจะหายอะไรจะหายบ้าง อ่ะนะครับผมเอามาโยนนะตรงนี้เดี๋ยวผมขอโยนก่อน ตรงนี้ จะโยนแยกๆนะเพื่อให้เห็นชัดเจนนะว่าโอเคมันหายเฉพาะ TNT นะครับ ดูนะ นี่นะ และอันนี้ TNT อยู่ตรงนี้ครับอ่ะโอเคดูนะครับอ้าวเฮ้ยทำไม TNT ไม่ออกอ่ะอันนี้ครับนี่นะ มีผงควอตซ์นะ fire charge นะ gold แล้วก็ TNT นะผมจะลองกดตุ่มนะ ไม่ใช่กดแบบนี้ เฮ้ย เห็นไหมครับ TNT หายเฉพาะ TNT นะอย่างอื่นไม่หายนะครับไก่ก็ไม่ตายด้วยนะครับเห็นไหมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง kill ให้ดูอีก item หนึ่งแล้วกันนะ ก็ผมขอคัดลอกคำสั่งนี้มานะครับอ้อการใช้คำสั่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีแอปคัดลอกมันจะช่วยได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยครับผมจะคัดลอกนี้ปุ๊บแล้วก็ copy มานะครับซึ่งจริงๆมันก็คือการพิมพ์เหมือนเดิมถ้าเกิดใครไม่มีแอปคัดลอกก็ให้พิมพ์เหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเอาเนาะนะแบบนี้ผมจะวางนะครับ ทีนี้ก็คือมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ คุณก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยแล้วกันถ้าเกิดใครไม่มีแอปคัดลอกครับผมพูดอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ชื่อนะครับคุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนจาก TNT เป็นอะไรก็ได้ ผมจะเปลี่ยนเป็น fire charge ก็ได้อะ fire charge FIRE ใช่ไหม FIRE แล้วก็เว้นวรรค CHAR อะไรวะ GE เขียนถูกปะวะ ผมไม่แน่ใจเขียนถูกไหมน่าจะถูกนะ เอา fire charge มาดูก่อน จะลอง kill ให้ดูสัก3อันแล้วกันนะ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ อ่ะ fire charge ใช่ไหมโอเค น่าจะถูกนะครับจะโยน fire charge ลงไปนะครับสองอันกับโกนะครับ ดูนะครับ ทำไมโกมันไปไหนแล้วนะ เฮ้ย ทำไมโกไม่โยนออกมาด้วยอะ โอ้ทำเป็นตัวอย่างเขาหน่อย เออช่างเถอะโยน เอ้าทำไมผมโยนของไม่ออกจากตัว อ่ะโอเค ผมโยนไม่ติดนะครับ เนี่ยกดตรงนี้นะปุ๊บ หายเฉพาะ fire charge นะสังเกตนะควอตกับไอ้นี่ไม่หายนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะเห็นไหมก็แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะมาลองเป็น item สุดท้ายกันบ้างนะครับ โอเค เป็นอะไรดี อ่ะเป็น diamond แล้วกันนะ diamond kill แบบค่าของแพงๆเขาหน่อยครับ ค่าที่แพงๆ D I A M O N D D I A M O N D โอเค น่าจะเขียนถูกนะ โอเค ก็พยายามเขียนชื่อ item ไม่ถูกแล้วก็เขียนให้เป๊ะนะ เพราะผิดแม้แต่นิดเดียวนี่ก็ทำให้คำสั่งเสียหายได้นะครับมีนะ มีทั้ง diamond ทั้ง brick ทั้งอะไรนะเดี๋ยวผมจะลอง kill ดูว่าเป็นยังไงปึ๊บ เห็นไหมครับ diamond หายไปแล้วนะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติคุณจะให้มาทำงานต่อเนื่อง จะทำยังไงนะครับ สมมุติคุณอยากไม่อยากจะให้ในแบบนี้มีคนใช้ TNT อย่างเงี้ย ไม่อยากให้คนใช้ TNT สมมุตินะ ไม่อยากให้มีคนใช้ TNT เดี๋ยวคนมันเอามาเนี่ยมาโยนแบ่งให้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยมาโยนแบ่งให้กันแบบนี้แล้วคนมันมาเก็บกัน วิธีการง่ายๆนะครับ มีอยู่ 2 วิธีนะครับ การที่คุณจะทำให้ item นี้หายไปตลอดเวลาคือทำวงจรกระพริบกับทำที่ command block นะครับ โอเค ผมจะลองให้ดูนะ ก็วงจรกระพริบที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ observer นะแบบนี้ทำนะ แบบนี้นะครับปึ๊บวางแบบนี้นะ แล้วก็วางแบบนี้ให้มันว่าฝั่งเนี้ยมีด้านแบบเป็นรูปเนี่ยมีคล้ายๆรูปดวงตาแล้วก็ปากนะ แล้วก็วางปุ๊บ ทีนี้มันจะกลายเป็นวงจรกระพริบแบบสมบูรณ์แบบนะแล้วกระพริบไวด้วยเห็นปะนะ ซึ่งตอนนี้ command อันนี้เนี่ยมันก็จะทำงานต่อเนื่องโดยที่คุณไม่ต้องไปกดเลย ทีนี้นะครับใน map นี้ก็จะไม่สามารถมี TNT อยู่ได้ต่อไปนะแต่ผมจะลองโยนให้ดูอ่ะนะครับปึ๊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 บคือมันจะ kill เลยป่ะเนี่ยมันจะไม่มี TNT ร่วงใน map เลยนะอ่ะผมเอาให้ดูชัดๆเจนๆเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะดูนะครับ จะโยนนะ เนี่ยคือมันไม่ได้มันไม่เห็นอะเนี่ยคือไม่ทันจะร่วงมันก็ kill แล้วเห็นปะนี่นะครับ ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ง่ายกว่านั้นนะครับ คือวิธีเนี้ย ให้คุณนะมาปรับจากตรงคำว่าไอ้ command เนี่ยสีม่วงนะครับ มันจะมีสีม่วง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วง สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีม่วง มันจะมีอยู่สามอันนะครับ ให้คุณเอาอันล่างสุดนะ ก็คือ command ม่วงนั่นเอง สีม่วงเนี่ย repeat นะครับเนี่ย repeat อันล่างสุดเนาะ แล้วก็อันนี้ให้ปรับจากอะไรเนี่ย ตัว N นะให้กลายเป็น always active ด้านบนนะครับ สีม่วงเนี่ยเป็นการทำงานนะครับ ก็คือต้องใช้คู่กับ always active นะ ถ้าจะให้ทำงานต่อเนื่อง always active คือการทำงานต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้วงจร redstone ช่วยนะครับ แต่ always active ก็ต้องใช้คู่กับ repeat ด้วยนะครับ ก็ฉะนั้นก็ให้ปรับอันบนเป็น repeat อันล่างเป็น always active แบบนี้ แล้วก็ออก ทีนี้นะครับคุณก็ไม่ต้องมาเสียเวลาทำไอ้วงจรกระพริบด้วยนะครับ มันก็จะ kill ให้อัตโนมัติเลย เฮ้ยโพสท่าอะไรล่ะ โหมืดจังเลยเนาะพอกำลังทำคลิปนี่ก็ชอบมืดจริงๆ อ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรนะ เป็น diamond ใช่ไหมทีเนี้ย diamond จะไม่สามารถอยู่ในแบบนี้ได้อีกต่อไป อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโยนดู วึบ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  ดูนะ เนี่ยคือ diamond จะไม่สามารถอยู่ในแบบนี้ได้อีกต่อไปนะครับ เนี่ยคืออันนี้มันจะเร็วยิ่งกว่านู้นอีกนะ คือมันจะไม่เห็นเลยเวลาโยนจะไม่เห็นเลย โอเค และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณแบบอยากจะให้มันเปิดปิดได้ตามต้องการ คุณเปลี่ยนจาก Always Active เอ้ย Always Active นะครับเป็นอันเดิมนี้ และถ้าเกิดคุณปรับเป็น command ม่วงนะครับ มันจะทำงานแบบตอนที่มี redstone ต่อเนื่องด้วยนะ คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ย การปรับเป็นสีส้มนะครับ ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ย แล้วเราผมอันนี้คืออะไรนะ fire charge ปะ ใช่ fire charge ผมโยน fire charge ลงไปใช่ปะปุ๊บ มันจะหายเฉพาะครั้งแรกปุ๊บอย่างงี้ มันหายไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติผมโยนอีก มันก็จะไม่หายนะครับ เห็นไหมยกจนกว่าผมจะยกโยกขยโยกขึ้นแล้วยกขยโยกใหม่ แต่ถ้าคุณปรับ จากเมื่อก่อนเป็นสีส้มใช่ไหมคุณปรับเป็นสีม่วงแล้วออก ถ้าสมมุติคุณใช้ เป็น สวิตช์ที่มี สัญญาณ redstone ตลอดกาลนะครับ มันก็จะทำให้ kill ต่อเนื่องเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยขยโยกขยโยกนะครับ ดูนะ เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ fire charge นี่หว่านี่มันเพชรลืมโทษทีนะครับโทษที แบบสอนละเอียดเลยนะครับ ละเอียดมากนะอันนี้ ดูนะครับ ผมจะโยนลงไปหนึ่งอันนะ ปึ๊บ อันนี้คือหายเลยนะ โดยที่ผมไม่ต้องโยกโยกใหม่โยนโยนอันหนึ่งปึ๊บ โยนโยนด้วยมือเลยอ่ะ ปึ๊บเนี่ยคือหายเลยนะ แต่ถ้าคุณโยกโยกขึ้น มันก็จะหยุดนะครับเอาง่ายคือทำงานต่อเนื่องเมื่อมีสัญญาณ redstone แบบต่อเนื่องมาอยู่ต่อหน้ามันนะครับสีม่วงนะคอสีม่วง นะลงทีนี้มันก็จะเหมือนกับใส่ Always Active นะก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ command Kill Item ก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ให้ถูกด้วยนะเพราะถ้าพิมพ์ผิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็
อันนี้มีประโยชน์เยอะอะ
มีประโยชน์เยอะครับ การสร้าง map เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ด้วยนะเพิ่มพวก map เบสบอลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเค ก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ลองเอาไปใช้ตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ